เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ดู อ่า เป็นอะไรที่ สวยงามอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งผลงานนะครับคันนี้คันนี้เป็นรถที่ได้รับการยกสูงมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ทางเราได้ จัดการ ปรับแต่งแก้ไขระบบช่วงล่าง ให้ขับ มีความสมดุลแล้วก็ขับดีแล้วนะครับวันนี้ เบื้องต้นให้ดูที่ตัวรถ ในระดับหนึ่งก่อนนะครับผมนะครับ สำหรับความสูงคันนี้ได้ความสูงที่สี่นิ้วนะครับ สปริงหน้าหลังเป็น มีก้อนรองช่วยนะครับเป็น นะครับ นะฮะยางคันนี้ได้ยางได้เป็นยางเบอร์ นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆกันก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำไปแล้วขับดีมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับ คันนี้นับว่าเป็นการตกแต่งที่สวยงามสมดุล ลงตัวนะครับผม รายละเอียดก็ ยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับชุดแต่งโดยรอบคัน นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมรอบๆตัวรถกันสักก่อนนะครับหลักๆเลยชุดช่วงล่างที่เราปรับปรุงให้นี้ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ดูฐานล้อนะครับฐานล้อได้ในระดับที่ balance แล้วนะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวา เอาละครับ ก็ ดูยางเบอร์คันนี้ครับได้เป็นยางเบอร์อะไรเอ่ย นี่ครับได้สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดครับ เป็น บี เอฟ Goodbit Mud Terrain นะครับล้อเป็นโปรคอม ดูชุด kit ของเราครับ นะ สำหรับความสูงในระดับสามหรือสี่นิ้วครับมีชุด drop arm ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ ยกองศาด้วย A-arm อีกชิ้นนะครับผม ตามตัวเลขเลย นะครับ คันนี้เสริมชุด arm ปรับนะครับ เพื่อให้ บูท arm เกิดความแน่นหนา นะครับ อีกจุดหนึ่ง มี drop เกียร์ transfer ครับ มีชุด drop arm หน้าครับ drop arm เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลนะครับ มี arm ปรับหน้าเพื่อให้บูทได้เกิดความแน่นหนา นะครับ นี่เลยครับ โช้คเป็นโช้คฟ็อกครับ อ่า คันนี้เป็นสปริงยกมาระดับหนึ่งแล้วก็เติมก้อนเข้าไปอีกสองนิ้วครับ งานหลักอีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นชุดประคองกระปุกสำหรับ ดับเบิลยู เจ โดยเฉพาะนะครับ ออกแบบขึ้นสำหรับ ดับเบิลยู เจ นะครับ เพื่อความกระชับของพวงมาลัยนะครับ อีกตัวชิ้นงานหนึ่งเป็นตัว drop track bar นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเป็นการ จัดมุม balance ศูนย์ให้ลงตัว โอเค กันสะบัดได้เป็นกันสะบัดฟ็อกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลงตัวครับ ขอบคุณครับ